วันนี้น้องฟันนี่มีคำถามค่ะ หาระยะทางระหว่างจุดทำยังไงคะพี่แอน ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหาระยะทางระหว่างจุดกัน เริ่มต้นเรามาดูกันก่อนเนาะ พี่จะวาดแกนขึ้นมานะคะ แกน x กับแกน y มีจุด x 1 y 1 x 2 y 2หาระยะทางระหว่างจุด 2 จุดนี้ พี่วาดเส้นปะละกันเนาะแทนระยะทางนะคะเรามาดูสูตรกันนะคะ ว่าวิธีการหาระยะทางระหว่างจุดเนี่ยมันหายังไง สูตรนะคะ x 2ลบ x 1ทั้งหมดกำลัง2บวก y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลัง2เอาจุดไหนเป็นตัวตั้ง จุดไหนเป็นตัวลบก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้คำตอบเท่ากันอยู่แล้ว อันนี้คือสูตรที่หนูจะต้องรู้นะคะ สมมุติเนาะนี่คะ พี่ให้หาระยะระหว่างคู่อันดับ 1 2 กับคู่อันดับ 4 6มาลองแทนสูตรกันนะคะ x 2คือ 4 ลบ x 1คือ 1 ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 2คือ 6 y 1คือ 2 ทั้งหมดกำลัง2ออกมาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 3กำลัง2บวก 4กำลัง2ก็กลายเป็น square root ของ 9 บวกกับ 16 ซึ่งมีค่าเท่ากับ root 25จำเรื่อง root ได้ไหมคะ root 25 ก็คืออะไรคูณกันเท่ากับ 25 คือ 5 ถอด root ออกมาเท่ากับ 5มาดูต่อนะคะ สมมุติพี่ test อีกรอบหนึ่ง พี่ให้คู่อันดับ -2 -3 กับคู่อันดับ -1 1หนูหาระยะทางระหว่างจุด 2 จุดนี้สิคะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราแทนสูตรกันเลยเนาะ x 2คือ -1 x 1คือ -2 ลบลบก็เป็นบวกถูกไหมนี่ค่ะ y 2คือ 1 ลบลบ3ก็คือบวก3 ก็เป็น 1กำลังสองก็คือ 1 1บวก3เป็น 4กำลังสองก็คือ 16 ค่าออกมาก็คือ square root 17 โอเคไหม นะคะถ้าเขาไม่ให้ หน่วยมานะคะก็ตอบ หน่วยได้เลย อันนี้คือระยะทาง โอเคไหมนะคะหมายความว่าหนูจำสูตรเดียวนะคะของการหาระยะทางเนี่ย ก็จบแล้วก็คือสูตรนี้